นมัสการค่ะพระอาจารย์
เจริญพรโยมยก
สาธุค่ะ
อาตมาพระชาติชายติกวีโล ผู้ช่วยวัดพระพุทธบาทเขากระโดงตำบลเสม็ดอำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ โยมได้แนะนำสมุนไพรมาอาตมาก็เป็นโรคผิวหนังสะเก็ดเงินเป็นมา10 กว่าปีแล้วแต่ปี 48 กินวันละ2 แคปซูลเช้าเย็น
อาการเป็นยังไงบ้างคะสะเก็ดเงินคะอาจารย์
อาการก็เริ่มดีขึ้นแห้ง
เป็นที่ไหนบ้างคะพระอาจารย์
แต่ก่อน เป็นขาเป็นมือ
อ๋อตอนนี้แห้งแล้วนะคะ
ตอนนี้แห้งแล้ว
โอ้ตอนนี้แห้งแล้วเป็นสะเก็ดมาสะเก็ดเงินมา8 ถึง 10 ปีเนาะ
จ้ะ
แปด ที่ขามีไหมคะ
มีจ้ะ
โอ้แห้งหมดแล้วโอ้โหมาวันแรกยังแดงอยู่เลยค่ะดูสิคะแห้งแล้วค่ะเป็นเนื้อแล้วค่ะ อีกข้างละคะพระอาจารย์ โอ้โห ตอนแรกๆนะคะยังเป็นเลือดอยู่เลยค่ะตอนนี้เริ่มแห้งแล้วค่ะ พระอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีขึ้นสุขภาพร่างกายก็ดีขึ้นไม่ค่อยเหนื่อยไม่ค่อยหอบ
สมุนไพรวียอนเซ่ไหนคะท่านพระอาจารย์คะ
สมุนไพร วี
วียอนเซ่ค่ะ
ยอเซ่ ใช้ดี
ค่ะ เป็นมาตั้งเกือบ 10 กว่าปีแล้วเนาะ
10 กว่าปีแล้วจ้ะ
แต่ทานสมุนไพรเข้ากระปุกที่เท่าไหร่แล้วนะคะพระอาจารย์
กระปุกที่3
3เหรอคะ กระปุกที่3นะ
จ้ะ
ทานเข้ากระปุกที่3แต่แผลแห้งแล้วนะคะ
จ้ะ
อยากจะฝากกับคนที่เป็นสะเก็ดเงินบ้างไหมคะว่าทานสมุนไพรตัวนี้แล้วเป็นไงบ้างคะ
อาตมาก็ได้ บอกต่อๆว่าใช้ได้ดีจริงๆเลย เป็นมาแล้วก็ค่อยแห้งค่อยแห้ง
ค่ะ
แล้วเริ่มเป็นผิวหนังบางจุดบางหย่อน ก็ถือว่าสมุนไพรนี้แนะนำที่พวกเป็นสะเก็ดเงินลองมาซื้อรับประทานฉันดู
ค่ะ
จะเห็นผล
ค่ะ ตอนนี้ก็แห้งดีแล้วเนาะ
จ้ะ
ดีใจด้วยค่ะ
ดีใจด้วยจ้ะคุณโยมเจริญพร
สาธุค่ะ